นี่กูมาบ้านมึงครั้งแรกเลยเนี่ยที่เนี้ย พาพาทัวร์หน่อยวันนี้กูทำรายการนี่ไง แคมปิ้งบ้านเพื่อน แคมป์จริงๆมันคือ camping tour แต่กูชวนเพื่อนออกไปข้างนอกเนี่ยมันคงยากกูเลยมาบ้านเพื่อนกูมานอนบ้านเพื่อนเลยมาแคมป์บ้านเพื่อนเลย
อ่า มึงก็ ที่ตัวเองก็เยอะแยะ <laughs> ไม่ไปนอน
ก็อยู่มาเป็นปีแล้ว
ไม่ไปนอนมาที่อื่น
ที่ตัวเองอยู่มาเป็นปีแล้ว
กูเช่าเขาไว้จอดรถเฉยๆอ่ะ
อ่ะมึงคิดดูเลยว่าจะไปชวนต้ายัดออกไปเที่ยวเนี่ยมึงว่ายากวะอย่างยากอ่ะ
ยากยาก
เออเพื่อนกูกูไปบ้านเพื่อนเลยกูไปนอนบ้านมันเลย
ไปชวนยากปุ๊บมึงก็มาถึงบ้านเลย
อ่าไปครับพาทัวร์หน่อยครับวันนี้ผมจะนอนตรงไหนของบ้านคุณดีลงรถไหมลงรถไหม
โอเค ได้ได้เข้ามาก่อน
นี่นะครับรถ
จะพอเหรอเนี่ยนอนข้างปั๊มลมเนี่ย
<laughs> นี่นะครับครั้งแรกเปิดประสบการณ์นะครับอันนี้เป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับนี่น่าจะเป็น
เข้ามาก่อน
อ่าทีมที่สุดยอด แห่งแบบเขาเรียกว่าผู้พี่ๆในตอนนี้นะครับนี่พี่ตั้มก็เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับอันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำมาหากินของเขานะครับในการ
ผมเจาะละเอียดขนาดเลย
ตัดต่อนะครับผม
ไอ้เหี้ย
อันนี้น่าจะเป็นวงล็อกที่คุณชอบนะครับอันนี้น่าจะเป็น
ใช่ใช่ใช่
Sex Pistols นะครับแล้วก็รองเท้านี่ถ้าคุณอยากได้คู่ไหนก็ดูไว้นะครับวันหนึ่งพี่ตั้มนี่ sell อีทแน่นอนนะครับ
ขายแน่นอน
จองไว้ได้นะครับผม นี่เฮ้ยตรงนี้มุมมุมนี้ ได้เหมือนกันเนี่ยตั้ม มุมนี้ดูโล่งๆเนี่ยกูสามารถแบบกางเต็นท์อะไรตรงนี้ได้ปะเนี่ยตรงนี้
ได้ตรงนี้ก็เย็นหน่อยไง ตรงนี้ก็เย็นแต่แต่กูว่าของของมึงไม่เหมาะของของมึงตามวันนี้ ของมึงต้องวันนี้